กัน อย่าง อี อี ซี เป็นพื้นที่ที่น่าสนใจในเรื่องของ หนึ่ง การกระตุ้นเศรษฐกิจ การสร้างในส่วนของบุคลากรและก็โครงสร้างต่างๆ มีส่วนสำคัญ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์มองตรงนี้ยังไงฮะท่านอาจารย์เลิศชัยครับ
ครับครับขอบคุณครับเอ่อต้องเท้าความนิดหนึ่งนะครับว่าสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เนี่ยนะครับย่อเราย่อว่า
ฮะ
พี ไอ เอ็ม นะฮะจริงๆเราเปิดมาปีนี้กำลังจะเป็นปีที่สิบห้าแล้ว
อืม
นะครับเราเปิดที่หลักๆเนี่ยเราตั้งครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบอยู่ตรงแจ้งวัฒนะนะครับนะมีนักศึกษาร่วม
ครับ
สองหมื่น คนแล้วนะประมาณสักสี่สิบสาขาวิชาที่เราเปิดเนี่ยนะครับรัฐบาลมีแนวทางที่จะขยายการพัฒนาไปยัง
ฮะ
อี อี ซี นะครับ
อือฮึ
เราก็มองว่าระบบที่เราใช้ในการผลิตนักศึกษาเนี่ยเราเรียกว่าระบบ work based education นะคือเรียนสลับกับการทำงาน
อืม ฮะฮะ
นะครับเรามั่นใจว่า skill ที่ได้จริงๆเนี่ยนะครับความรู้ที่ได้ skill ที่ได้จริงๆเนี่ยต้องลงมือทำมันถึงจะได้มานี่เป็นความเชื่อของคณะผู้บริหารผู้ก่อตั้งสถาบันมาแต่ต้นเลยนะครับ
อืม ฮะ
เราก็มองว่าจากความที่ประสบความสำเร็จพอสมควรแล้วที่แจ้งวัฒนะเนี่ยนะครับโดยวิธีการแบบนี้ สี่ห้าสิบ สาขาวิชาเนี่ยนะครับบางสาขาวิชาที่พร้อมเนี่ยเราจะขยายไปสนับสนุนรัฐบาลในแง่ของการพัฒนา อี ซี อะไรได้บ้าง
อืมฮะ
นะครับ เราก็เลยมาพิจารณากัน สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยคณะผู้บริหารก็เตรียมเรื่องที่ดินต่างๆที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ตั้งเป็นเป็นสถาบันขึ้นมาแล้วก็รูปแบบของการที่เรียนและสอนเนี่ยนะครับก็ใช้รูปแบบแบบเดิมที่แจ้งวัฒนะนะครับ
อืม
ก็คือเรียนสลับทำงาน
ครับ
นะครับเพื่อที่จะให้ได้ skill จริงๆก็ขยายไปในส่วนของ อี ซี นะครับซึ่งมีที่ตั้งอยู่ใกล้ๆเขาชีจันทร์ใกล้ๆได้นิดเดียวนิดเดียวเองนะครับ
อา ฮะ
แต่ว่ามันจะเป็น campus ที่สวยงามอยู่กับท่ามกลางธรรมชาติ
อืม
หลบลี้หนีจากในเมือง <laughs> ที่แออัดนะครับก็ก็มีความพร้อมมากแล้วก็มองในแง่ว่าสาขาวิชาที่ทยอยไปเนี่ยครับก็จะพยายามให้สอดคล้องกับการพัฒนาของรัฐบาลนะ
ฮะ อืม
อย่างเช่นในกลุ่มที่เกี่ยวกับพวก service ต่างๆกลุ่มเกี่ยวกับสุขภาพซึ่งเดี๋ยวท่านอาจารย์วิภาดาจะขยายเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ
อือฮึ
กลุ่มที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอย่างเช่นวิศวกรรม
ฮะ อา
ระบบการผลิตต่างๆนะครับเรื่องของฟู้ดเรื่องอาหารนะครับพวกนี้ก็จะทยอยนะไปเปิดนะครับ
ฮะก็คือว่าคือเราดูพื้นที่ให้มีความสอดคล้องในการพัฒนาแต่ตั้งแต่ตั้งกันมาปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบันแน่นอนว่าสิ่งที่จะเป็นตัวยืนยันได้ดีที่สุดในเรื่องของดึงดูดความสนใจของผู้เรียนคือการประสบความสำเร็จในรูปแบบของที่บอกว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยให้เกิดทักษะจริงๆในการที่จะนำไปประกอบเป็นอาชีพ
ครับ ครับ ครับ
มีตัวชี้วัดอะไรไหมครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราถือว่าประสบความสำเร็จในด้านนี้
ครับ ครับ ตัวชี้วัดที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่านักศึกษาเราจะได้งานทำแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอฮะอาจารย์ประมาณเท่าไหร่ฮะ
หลังจากที่เรียนจบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเหรอฮะ
เก้า สิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
แม้ว่าในช่วงโควิดเราก็ได้ได้นักศึกษาที่มีงานทำทันเกือบเกือบจะทันทีเมื่อเรียนจบประมาณนี้เลยนะครับเพราะจริงๆมันไม่มีเคล็ดลับอะไรมันมีเหตุผลก็คือวิธีการเรียนการสอนเนี่ยนะครับเขามีโอกาสได้ฝึกงานจริงๆทางฝั่งผู้ว่าจ้างก็ได้ดูตัวนะเขาเองก็ได้เลือกด้วยเพราะเขา
ฮะ ฮะ
โดยระบบหลักของเรานะครับเรียนในห้องเรียนสามเดือนโดยประมาณนะครับแล้วก็ฝึกงานสามเดือนแบบเนี้ยตลอดสี่ปี
ครับ อืม
นะตลอดสี่ปีเราทำแบบนี้เพราะนักศึกษาได้เห็นโลกความเป็นจริงของการทำงาน
ครับ
ทางฝั่งผู้ประกอบการเนี่ยก็ได้รู้ตัวนักศึกษานะครับ แล้วก็พอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จะส่งผลให้ผู้ประกอบการจำนวนมากเนี่ยเขาต้องการสร้างคนเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าปัญหาการสร้างคนเป็นปัญหาใหญ่ของเขา
ครับ
เขาก็อาจจะจองตัวตั้งแต่ปีแรกๆคือการให้ทุน
อืม
ให้ทุนนักศึกษาแต่ปีแรกๆเพราะฉะนั้นนักศึกษาแทบจะรู้ว่าเกินกว่าครึ่งหนึ่งแทบจะรู้ว่าเมื่อจบแล้วฉันจะไปทำอะไรเพราะว่าได้รับทุนคุยกันแต่ต้นอยู่แล้ว
อืมครับ อืม ครับ
แล้วเขาก็จะฝึกงานเน้นที่อุตสาหกรรมมากหน่อยนะครับก็มีโอกาสที่จะ ได้งานทำเลยทันทีนะครับ
ครับการ
แต่ส่วนครับ
ครับ เชิญครับอาจารย์
ส่วนนักศึกษาส่วนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ทุนที่เจรจากันแบบนี้นะครับแต่ด้วยวิธีการเรียนแบบนี้เขาก็มีโอกาสได้ได้หางานได้ทำงานนะครับหรือแม้บางคนที่
อือฮึ อืม
เขาอยากจะเป็นผู้ประกอบการเอง
ครับ
เขาก็ได้เห็นโลกความเป็นจริงแล้วว่าการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะก็ต้องทำงานแบบนี้นะมันก็เหนื่อยยากนะมันก็ลำบากนะอย่างเงี้ยนะครับเขาก็มีสิทธิ์เลือกที่จะทำได้นะครับ
ครับ อืม
เป็นไปโดยระบบของการศึกษาจริงๆนะครับ
ครับ
แต่ระบบนี้ทางผู้บริหารเราก็พยายามจะเผยแพร่นะทุกคนก็สามารถที่จะมาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนกันนะครับเขาก็มหาลัยต่างๆจะเอาไปใช้เราก็ยินดีไปพูดคุยด้วยอะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ ครับ
ก็ก็เป็นการช่วยประเทศนะครับในเชิงของการสร้างคนนะครับนะ
ครับตัวเลขไม่ได้น้อยนะคุณผู้ชมครับ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่จบการศึกษาเนี่ยน่าจะเป็นตัวชี้วัดได้ดีถึงระบบแล้วก็วิธีการในการที่จัดการเรียนการสอน อย่างที่ได้บอกไปว่าอย่างหนึ่งคือที่จะทำยังไงให้สอดคล้องกับตลาดที่มีความต้องการ โดยเฉพาะบ้านเราตอนนี้โควิดกำลังเริ่มซาเนี่ยนะครับ แม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้ออาจจะไต่ขึ้น แต่ในภาพรวมทั้งหมดยังไงเราต้องอยู่กับโควิดไปอีกนานนะครับ อยู่กับโควิดให้สมดุลเศรษฐกิจก็มีการพัฒนาและขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน